ลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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  โอ้โห ลืมลืมลืมหัวสิบลืมลืมลืมหัวสิบลืมลืมลืมหัวสิบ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  ขอบคุณพี่สาวเมืองเลยนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอการประชาสัมพันธ์นะครับเจ้าของรถทะเบียนกไก่ออ่าง3135ขอนแก่นนะครับกไก่ออ่าง3135ขอนแก่นไปที่รถท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
เอาบัดนี้ก็ฟังเอ๋ยโอพญาเจ้ากระสังเวตั้งการในทหารทั้งหลายประกาศไปตามบ้านเพื่อหาต้นข้างหน่อยพวกเหมาะสมในซุ้มปีบทไปมีกสิได้ผัวสอบยกกระเสริมบัดนี้ต่อเติมต้นหาด้วยมาก่อนสองขอเฉลยสองผัวเมียเป็นเสียวเกลือสหายเจ้าอาศัยน้ำทางกับชนบทป่าป่าแม่บทย่างความบทเรื่องเด้อแม่ป่าสหายเจ้าเมียพญาผู้ฟังเอ๋ยบัดนี้เพื่อนเอาลูกมาฝากไว้ตั้งจะได้อ๋อแอตอนนี้เป็นสาวมากขนาดดักผู้เป่ากล่าวมาที่สหายมเหสียานป่าทั้งกับป่านป่าชนบทแม่บทย่างพอบทเรื่องของกลางจากในฉากนี้ครับ แม่บุญยังได้ครับขึ้นเนมอบหน้าที่ให้กับศิลปินเสียงกลับมาเย็นเป่ารัศมีวดีโด ของบุญเรือศิลปินนักพิเศษเป็นปรเมศติบโตมอบหน้าที่ให้กับนางเอกเหมียวลัคนาหญิงฝ่าคนแต่งสีอนุไทยบุญได้ท่ามกับในก่อนในฉากต่อไปครับ
เริ่มฝันเมื่อ ฝันเห็นอาย นอนตื่นสายฝันพอ พี่ แล้วฝันเอ้ยฝัน ฝันมือนั้นมือนี้ ทวีกุม ต้องทางเงา นี่หมดอ่อนมือสาวอยากฝันต่อกินน้ำลาย เตือนขึ้นมาตาลายย้อนว่าฝันเลย เมื่อคืน นี้ เมื่อคืนน้องฝันเห็นอายห่วงหลายลุกขึ้นเป็นมอนใจสั่น อยากฝันเห็นว่าคนนี้อีกครั้งหัวใจมันสั่นอยากฝันกลางคืน ฝันโรยเกลือยิ่งดีอยากให้ฝันหอดคืนนอนมือฝันต่อ พี่เจ้าบอกพี่จ้าห่วงหลายน้องคนนี้แน่บอกพี่จ้ารู้ไหมน้องคิดต่อพี่เอ๋ยผู้บอกว่าไอ้ก็คอยให้ได้กินหมูแอมอยากจะลืมสมบัติขอความคอยตอนคน ยังฝนตกลิ้นดูป่ายังฝนตกลิ้นดูป่าทุกกีกามันก่อนพินเดินเสียงกีกาก็แม่นแต่เดินสิ่งตอนวันอาเธอเห็นหน้าเจ้าของคนนี้หรือว่ามีคนติดตามเรื่องหลังใจรักรักใจว่อนใจวิ่งก็เห็นเรามีหลายวันคนจ้า มีผัวใหม่หรือยังพี่จ้าไม่โทรมาอยากมาก็กันก็ได้ ยังโสดยังนวลเราก็มีนวลโสดา ตั้งแต่เราเหงาก็พี่จะเมาก็ไม่สบายวันเห็นได้และไม่สบาย มีงานจะไปหาสิ่ง มีงานจะไปหาสิ่งมีบุญไม่ได้ไปหาเดียวสิ่งแค่สากับบ้านกันเดียวอยากจะรู้จักเดียวเดียวฝันพอกลางคืนฝันเดือดเตือนมีก่อนได้เตือนลูกเสื้ออยากให้ฝันกันปีปิดวันกันปีอยากฝันพออยากฝัน พอ ขอบคุณพี่นัตตี้ขอบคุณพี่กล้วยด้วยนะคะเดอะซีคลินิกนะคะโอ้ยหัวตายอีกแล้วพี่นัตตี้
เสียทีคนข้างที่จริงใจ เมื่อวันใหม่จะได้ลงในแข่งงานนอนนนตักสายรักสายสัมพันธ์สู้มาด้วยกันลำบากยากจนแม่ขาพี่ไม่พังที่รักยาจะโกนรถตั้งใจคนจนแต่จะทนสู้เพื่อนาง จงพบว่าเพื่อสมบัติพี่เบาสะเสือจะมือแน่นและแป้นนั้นทันลายบ่ได้คันแม่นแค่นั้นเสือแค่นั้นและแพ้คิดบ่ปองนอกสนอกไฟพันละผ่านหาในดันและเอามาเบาสู่ฟังเมียทั้งองค์พระรามเดินตามตามพระรักที่ตามนางสีดาได้ดอกป่าทรมานหนังสือที่เคยเรียนลำมาเพียงที่กล่าวขานและแค่แค่ต้นทางจึงพบผ่านกันสมใจ แต่ก่อนนั้นมันงามดูสวยงามมีใบใหญ่พระรามพระอภัยใต้ดอกไม้ต้นนั้นเลยสีดาสุขีรักนอนรถตักยานางเฉยราตรีจนลงเย็นจนฟ้าสางสว่างมา กลับมาจึงลมหกเห็นนางนมยิงสองสารเห็นว่านอนนานๆจะผูกนางช่างเก่งใจเห็นซ้อนที่เกินฟ้าดูไม่คามีเมฆเล็ เป็นคนลมพัดใดผมพาไป ปากน้ำจอ เป็นข้าวบนใบหางซ้อนใหญ่และมันเดียวหน่อยเดียวนี่ประมาณสบาลาอาศิวาริมาสบาลาอาศิวาริมาคือจะของลำหางสีละน้อยความละน้อยเย็นมาสงบมีสเป็นปัตตมพอได้คนกายนอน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 เองอย่าได้อาวรณ์อย่าอ่อนอ่อนอย่าอ่อนให้มีปัญหา สู้เถิดน้องพระองค์ท่านสร้างเรามาโอ้บนนำพาขณะคงไม่ห่างกัน สมณมันมีได้ทีคนใดใดเจ้าทั้งโกเบิดคำคนสู้บุญฟ้ากับเดใจอายหักเจ้าเด้หักเจ้าเด้จะเป็นแพ้เจ้านางน้อยพันหมายหลับตาสนอง อย่ามองหัวใจ พันมีอาย
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับถึงคณะกรรมการนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงคณะกรรมการนะครับเรียนเชิญด้านหลังเวทีนะครับมานับเงินเด้ออีพ่อเฮาครับที่ลูกหลานลงไปแพรเนาะเรียนเชิญด้านหลังเวทีนะครับขอบคุณครับ
ฟังที่ทางกาลางไปทางไกลบ่ไหลดี สุขเลยดีมาพันพบในดอกเม ป้านมตัง หลุดพลังวิไลโลน ในกองผลบ่มีเปลี่ยน ส่วนของหางก็ขาดเคลื่อนหนีห่างห่างกันพ่อแม่เอง ก้าวมาถึงวันบัน สถานที่ดงนา เป็นแค่หาคนทุกข์อยู่ดาวเศร้าอย่าง หากในดงนี้ก็พอมีพอได้อยู่ เลี้ยงทั้งไก่ ดอกทั้งหมู โปกคือผักโยค่ะพ่อได้อยู่กินแต่เอง สองพ่อเมียอยู่รวม เฮียงความกันมานานกันได้มีบุตรตาเกิดมาอยู่ด้วย จากในน้องนางหลาผู้นานำมาสู่ ผมกับเมียยังอยู่พ่อปันโลกแล้วเต้าบ่มีเบาสิ่งบอกควร
แฟนผู้ฟังผู้เลิศนวลชวนมาเบิ่งให้ฟังโอ ฉันสิขอสาธกยองนิทานมาไว้ เราได้ไพ่ดวงดาว น้ำลูกสาวผู้ดำมอง วาสนาคนจนเสียวเขาเอาหัวไปแต่นางคุณได้เบิ่งแง่ หัวใจบ่แห้งแล้งฉันบ่ปล่อยดอกว่างป่า ลูกเลี้ยงมันกับแกงหักดังตาสองกำทั้งสีดำคือมือสีน้ำ บ้านทางด้วยความหักความสงสารความสัมพันธ์บ่ขาดสิ้น ก็เด่นป่า ดอกแอมมา เอ้ย อีน้องเอ้ย
ผมบนเรื่องพระเครื่องหอนเน่าในดงหลอนใหญ่แม่บนยังเสียบไก่เมียเขาอีพอเลี้ยงพี่น้องเอ้ย
ฟังเด้อสีกำเกียมไว้วันซุ่มสาวตัวฉันคือบุญย่างนางเงินหลังหน่อยความทั้งก้อยใจหน่อยนิ่มนวลลูกอีเมถึงว่าเป็นลูกแท้ๆฉันนี่ห่างหลายอีนิ่มนวลเป็นลูกบุญธรรมลูกเอฟมาเลี้ยงแม่มันชื่อว่าอีท้องใบ เป็นเสี่ยวกันกับบุญย่างนินละ พอออกลูกมาแล้วอีนิ่มนวลเนี่ยมีป่านดังยุกแก้มฟังหนึ่งผัวมันเห็นก็เลยว่าได้ลูกอัปลักษณ์ลูกกาลีบานกาลีเมืองผัวมันก็เลยป่ามันโตมันจะเสดอตายไปจ้าก็หนีไปใส่ทีมลูกไม่ก็เลี้ยงแต่น้อยคนเท่านั้นเลี้ยงมาแล้วก็หักคือลูกอีหลีลูกแท้ๆนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง
จ้าแม่
ส่วนลูกอีหลีก็ไม่ลูกคือกันได้แต่ผู้ชายอ้อยต่อเลยโอ้วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตาจังเลยลูกอุ้ยมาแล้วบ่ลูก
ลูกหลายแห้งได้แม่เมื่อนี้
มาเกิดขาดมือนี่
แม่จ๋าพ่อจ๋าอิงฟ้าแล้วน้องอ่ะไหวกับพ่อกับแม่
ว้ายจะไหนจังหวะจัง แม่บอกพ่อว่าผู้ชายอ้อยก้อยไงลูกอุ้ยแต่พ่อจ๋าแม่จ๋าบ่ได้ดิเนี่ย
แม่ เอาไปดูก็ได้หน่อยนะเป็นผู้ใส่ดอกแม่ แต่ว่าพ่อได้ว่าผัดผือแล้วเสียนะ
นั่น
หนูคิดพอควบเก่าควบหลังนะ
ยาย
หนูคิด สู
เว้ย
แล้วอย่าได้ผัวไปสินะแม่
จังแแล้วมันก็ได้มีอดีตอยู่บ้านผือนี่เนาะ
ข่อยหูเด้ออยู่หลัง้เซเว่น
เอ ย
อย่าบอกเฮียงเด้อ
ข่อยกลัวแมวสั่นแม่
นั้นสั่นแล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่างมึงยากเด้อ
ไอ้แม่จะได้ผัวเตือนบอก
อยากได้ผัวเมียนัตตี้ดิสิ
จ้า
เมียนัตตี้ผัวตายอีกแล้วพะนะโอ้ยมายังไงก็ได้อยากได้แค่ผัวเมียนัตตี้ก็ได้เนี่ยลูกเขาก็อยากได้ผัวคือเจ้าเมียนัตตี้เอ้ยมาพากันไปเล่นไม่ลงน้ำก็ได้ไป
ค่อยไปเรียนใหม่แน่
ฮะควักไปค่ะ ควักคนน้อยๆควักไฟ
เจ้า
ควักเจ้า
ไอ้เจ้า
เราเอาไปกว่ากัน
ว่าไปเจ้า
เขาต้องแปลกใจนะว่าลูกไส้เขาตั้งสี่คนไปยังคืออยากได้ผัว
เป็นยังไงเท่า
เดี๋ยวบางผู้มันเลี้ยงรุ่นเนี่ยไม่ใช่อ้วนเนี่ยเรียนสุดแดงๆสีเลือดนกเลือดหมูดิ
ผู้ใดล่ะ
มันไม่ได้เป็นน้ำคอย
ไม่อยากว่าจังสัน
มันเป็นน้ำสายเลือดของเจ้า
โอ้ยสายเลือดเนี่ยไหนเดี๋ยวนี้
มันมีเสือมีเลี้ยวไอ้ทุกสิ่งเนี่ย
เสียเนี่ยไหนอีกไอ้อ้วน
เอาเสือทั้งแง่ทั้งเจ้าวันนี้
โอ้ยทั้งเจ้าทั้งไผ่กันทั้งเดียวกันน่ะละพอเห็นเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจะไหนค่อยพาหลานเป็นกระเทยขึ้นเจ้าของเราดีไหม
เป็นจะใส่คือนี่ลูกน้อยอยู่เอา
ถามมันบ้างที่ไหนมันคือกาเปลี่ยนมันมีลูกมีเต่าอยู่นั่นเนี่ย
คือเป็นอยู่มีลูกอยู่หล่ะ
ก็ยังว่าเปลี่ยนใหม่
ผมเปลี่ยนไหม
ความหลากหลายทางเพศแม่ป้า
ความหลากหลายทางเพศ
เออ
ลูกน้อยๆซื้ออย่างเอา
บอกมึง
โอ้ซื้อน้องสันนี
สันนี
เป็นลูกไผ่
ลูกแก้มสี
อันรับเป็นอย่าง มาไปยังมือเนี่ย
พระเอกหมอลำเหรอ
เป็นพระเอกหมอลำ
นี่มันเป็นพระเอกหมอลำพะนะ
จะใส่ ไปอยู่นั่น
เฮ็ดจังไดสิไปได้ลำทันมันบัดนี้จังได
แม่จ๋าพ่อจ๋า
จ้า
แม่หนูจะเป็นยังไงซ้ำพ่อว่าจะมาเป็นคนดีของพ่อกับแม่ของสังคมเนาะแม่เนาะ
แม่น่ะลูกหลาซุมือนี่เพิ่นยอมรับเบิดแล้ว
แม่จ้า
แม่ก็ดีใจคือกันได้ลูกจังสิกระดา
เลือดก็แม่ เดี๋ยวหนูสิเล่นตัดสุดให้แม่อีก
อีกแล้วอีกแล้วอีก
บอกเลี้ยงลูกเลี้ยงเต่ามันก็ดีอยู่ละเถ่ามันป่วยมาหาเลี้ยงเซียวเจ้าเนี่ยคอยศูนย์มาพันเศร้าเนี่ยเถ่าเอ้ย
ศูนย์ยังอีกละบัด
ก็มันเอาลูกมาป่าเขาเลี้ยงกันแต่ตีนทอป่าหอย
น่ะ
วันนี้ห้องสองคนเลี้ยงถามมันจนว่าใหญ่เป็นสาวแล้วมันก็เคยมาถามเขาถามเข้าหาลูกหาเต่ามันจะเถื่อตั้งแต่หมามันก็ยังหักลูกอันนี้คนแท้ๆใครว่ามันซัวก็หมาเซียวเจ้าเถ่าเอ้ย
มันตัวเข้ามานั่นล่ะจะไปซ่ามันทอมันได้ดีมันสิขึ้นมามันว่าถ้ามาเขาก็ว่าให้มันเด้อเขาเลี้ยงจนใหญ่เป็นสาวปานนี้แล้ว
แม่จ้าแม่จ๋าแม่กับพ่อน่ะก็ต้องไปถามหาก็ต้องไปออกหาดอกผู้เพิ่นบ่ได้เลี้ยงสร้างมันเถอะพี่พ่อกับแม่เป็นคนเลี้ยงนิ่มนวลมาบุญคุณครั้งนี้นิ่มนวลสิบ่มีมือลืมเลยจ้าพ่อกับแม่
น่ะ เลี้ยงมากกับหุ่นจักความจังสี่นั่นแล้วเรียกการงานสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยไปลูก
แม่จ๋าเรียกงานนั่นงานทำทุกอย่างบ่ได้ว่างดอกจ้ามารดาเจ้าอย่าห่วงเลยหมูกะเกียแล้วไก่กะเกียแล้วหมากะเกียแล้วนะสมควรเนาะ
จะมาสมควรแล้วเนี่ย เปลี่ยนเสื้อแล้ว
แม่เป็น
อิงฟ้า
โอ้ยเอิญสมควรมาแต่หน่อยเท่าใหญ่เนาะเฮือ
เศร้าเอิญเด้อบาทนี่
จ้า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  พอดีละ พอดีละพ่อกับแม่
จ้า
อยากจะใส่ไม่ได้เอียงเลย
ว่าไป
โอ้กี้ก็เป็นรีบคนเลย
กินอะไรตัวกูเจ็บตัว
ว่า
นี่ไปหอดปิดวงมันก็ได้หลายจิบเฮีย
โอ้ย แม่ก็ได้เนาะ
ว่าจังไหนลูกล่ะ
แก่อันแก่ความฝันไอ้หนูนะแม่
ฝันว่าจังไหนล่ะลูก
เมื่อคืนเนี่ยหนูกับนางงูเนี่ยมันมาหักหนูจะได้เลยแม่หักทั้งไตแล้วก็เลื่อยขึ้นมาทั้งเครื่องนะแม่
โอ้โหงูตัวใหญ่ไหมลูก
ตัวแม่เราต้อง
แขนเราเบียดไปแล้วไปแล้วงวดนี้พ่อมีเลขเจ็ดแสดงว่าหน้ามีเจ็ดแท้แน่นอน
โอ้ยมันมาเป็นดอก
ยังอีกวัน
มันมาเป็นเลขนั่นเบอร์ได้ตัวนี้
นี่ยัง
ถ้าหนูคิดว่าหนูสิได้ผัวนะแม่
เอาอีกแล้ว
ไม่ได้ผัวที่มันพื้นเลยเตี๋ย
ฝันอยู่ฝันกินอีกแล้ว
ก็เบิ่งตาแล้วลูกเจ้าของเนาะอีดี
ฮะ
ก็เบิ่งตาแล้วลูกเจ้าของไอ้เย็
เป็นอย่างนะ
นาเรียพี่พี่จังสิเขาเจ้ามึงอยู่เลยติดวันเลย
เอาใหญ่มันแหล่น้อยเดียวนึงดอก
โอ้ยอย่ามาหน่อยเดี๋ยวถอดเต็มแก้มเพียงมึงคุณแม่เอากูให้กูเบิ่งดู โอ้ยขนาดคุณเนาะโอ้ยเนาะเบิ่งบอกไหนกับบ่มีบอกจะเลิศกูจะเลิศแต่แกไม่ขี่ได้ครับเรามึงน่ะ
ไอ้บอกไข่หมุนเนี่ยแต่ไข่เมาไข่กับไม่ยังเนี่ยมาบอกไข่หมุนอีกอยู่ถ้าไข่ลมทวนลงเฮ็ดยังไง
แล้วลูกตัวที่รับเป็นนักเอกแพ้ดอกมือนี่
โอ้ยเออหน้าดำเหมือนกันอยู่อีหลีดีเย่มันเป็นตาได้อีหลีดีผัวน่ะนะ
จ้า แม่บ่ได้บ่ได้
ไม่ว่าสันติ
จ้า
มันบ่แม่นดอกความฝันของหนูน่ะมันบ่แม เป็นจังสันนี่ละนี่
ฟันคง100%
บอลไปสบอกสุฟัง
เอาเว้า
ไปนั่งที่ละสิบอกสุฟังมายืนฟังอย่างอยู่นี่ เอ้ยพ่อแม่เอ้ยความฝันมีฝันมีลูกกะบา ตามตำราว่าไว้คนเขาเพิ่นจา มนุษย์ในโลกลาง กะล้วนแต่มีบุญกรรมเป็นทุนพาพบประจวบจริงพอ บุเพมันพาพ่อบ่มีล้อโลกหลีกบ่มีขีดดอกหน้าคนมีคู่ครอง คนเขาเกิดอยู่ท้องก็มีแม่มารดามีบิดาแค่สองจะค่อยเป็นคนใด ตั้งแต่คนจนให้อนาถาเทียมแทบพอเอ๋ยยังมีผัวอยู่ซ้อน ฉันนี้ก็ยอมมี พ่อแม่ เอ๋ย
มาจากไหนก่อนลูก
แม่จ๋าพวกยังว่าน่ะเด็กตั้งแต่คนจนให้อนาถาทุกขมอนยังมีผัวอยู่รวมนอนสอดกองกายภาษายังผู้ให้ใจประมวลคือกายอาจจะได้ขาวตัวมันเป็นสีดำมาต้องแม่
เฮ้ยกูเอาไหนบอกมันไม่ขาวจวงมันนะว่าสิพา
นี่เดียว
ตั้งแต่น้อยเท่านี้กูไม่เคยเห็นทางไหนกูขาวจวงแม่มันจะเปลี่ยน
นี่เหรอเจ้า
จะว่าได้ตาเละเอ็นเอ็นอยู่อีผีหน่อยหน่อยนี่ก็ได้กูละเงือดไหล
แม่
นั่งอยู่หลังที่เขานอนแค่แดงก็เจ้าเอ็นแจนี่ก็ว่ามีผู้ขาว
ขาวอยู่เจ๊ที่มันถือแล้วขาวอยู่นะ
แล้วไปเห็นอย่างว่าเราผู้ขาวอ่ะ
พี่น้องทั้งคุมเฉลิมเกียรติซาร่านี่มีแต่ผู้ขาว
ไม่ใช่นักปีกับขาวคือกันเขาเลี้ยงด้วย
แม่ที่บอกหามาแต่คนละเจ้า
แม่จะเราไม่มีแนวเรียกเสือ
โอเค
ไม่ได้ขี้หนี
แม่ที่บอกพ่อขึ้นมาจังคนน่ะเนี่ย
โอ้ยบาดแต่คนนอกก็แหลกแต่ว่าตาเขาดอกนะเว้ย
นั่นละมาไปทั่วไหล
กระจองงองกระจองงองเจ้าค่ะเอ้ยฟังเด้อกระเทยเข่ากระเทยผีกระเทยแก่ทั้งผู้เก่ลงลอยฟังข่อยเสียครับพี่น้องเอ้ยผู้ใดมีลูกสาวสวยโสดงดงามเมื่อเอื้อนให้เข้าไปที่พระราชวังให้พระโอรสพระขาพระองค์เพื่อเลือกคู่ครองเด้อ กระจองงองกระจองงองเจ้าค่ะเอ้ย
มึงจะไปเขาเขาติดตื่นมาขนาดที่นาดำ
ไม่อย่างนั้นอ่ะ เอาแต่อย่างนั้นแต่แย่เอ้ยอีนางไม่อยู่บ้านไหนเนี่ย
ที่มันผือนี่แหละจ้า
เป็นคนบ้านผีนี่เหรอ
คนมันผือเดินเดินลูกไม่ใหญ่ยังพ่อใหญ่ไหม
ก็ได้ไปหอดมาไปทางนี้อยู่ไม่ได้จะเอามือมาท่าหาเรียนแท็กซี่
โอ้ยเป็นบ้าหนูว่าท่าหนาจะพ้องเลยตรงนี้อนาจะนำมันดำจะเกิดมามันกระดำกระด้างจะสีโรจะเอ้ย
อุ้ยตายแล้วคุณพาซอยโอ้ พระเจ้า
มันเจ้าอย่างที่โยนดำเนี่ย
พระเจ้าตามันหนาวแย่กว่า ตายแล้วตายแล้ว
จ้าก็ได้ตาย
ตาย ว่ามันขึ้นมาจากสาเนี่ยว่ะเธอ
ใหญ่กันขึ้นมาฝั่งกันแต่ขึ้นคนละฝั่ง
นี่
กับเจ้าน่ะ
เซ่น้ำโดดมาเลยแหละเนาะขึ้นมาแต่เกิดแบบนั้น
เป็นจะเกิดมาหนาหนูกระดำกระด้างจะสีโรเอ้ย
หนูไม่ได้ตั้งใจนะหนูไม่ได้ตั้งใจนะ หนูไม่ได้ตั้งใจนะ
โอ้ยได้ตั้งใจนะครับ จำมาแม่แม่มาบ่ให้ดำ แต่ไปสองเส้น หอบพ่อ
พ่อ
พ่อจะไหน
เอาใจแล้วเขาเจ้าเห็นผ่านหอยแม่เขาแตกไปเป็นพ่อเขาจะตัว
อาจารย์มาที่
ฮะ
พ่อจะได้ให้เกียรติชุดกระโปรงฉันแน่
เอาจากละ
ว่าเป็นผู้ชายฮิปปี้เลยนี่ยังสวยกันเนาะ
พี่จ๋า
ฉันนี่คือแม่นกนะคะ
แม่นุ่ม
ฮะ
มันจะได้มั่งนี่น่ะ
พี่เยโซ
โอ้
มาจากเรื่องนพรัตน์ท่านี้ เพิ่นใส่มาตีคอรองเปล่า
แม่
ถ้ากันไปมาหลายบานหลายมือก่อนจังผ่านมาหนาบานเธอจังโตนสังโมฉันเนี่ยนะ
ประมาณอย่างไรเมื่อกี้หนูฟังว่าชัดอะนะจ้ะ
ว่าบอกสุมันฟังเนี่ย
มาตีของเราเปล่าว่ามืออื่นองค์ไส้เพิ่นสิเลือกผู้เลือกทิ้งผู้ใดเป็นสาวงามเพิ่นให้เขาไปในเรื่องในว่าให้องค์ไส้เลือก
เด้หลายประเด็นละองค์ชายสีหนูก็ไปเลือกกันน่ะ
นี่หาว่าองค์พระใหญ่เนาะ
พี่
มีองค์ชายเฉลิมพล
เฉลิมพลเมค่ะ
โอ้ ซื้อมวนเนี่ยล่ะ
แม่นมณีวัน แดงจิตรกร
แม่พูดจากองค์ชายบ่
ไผ่พงศธร
ฮะ
แล้วก็มนแคนแก่น
โอ้ยอะไรมาถ่ายที่นักร้องน่ะนะ
อากุมารเนาะ
พ่อแม่พี่องค์ไส้เฉลิมพลเฉลิมเดชเฉลิมเกียรติเฉลิมยศเฉลิมศักดิ์ห้าเฉลิม
ว้ายแต่จะไล่แม่ในหนูไปนั่นยังไง
โอ้ยไปพอ
อย่ามา
เอาเป็นอย่างอ่ะ
นาดำเพียงนึงผู้ให้พอดีเพิ่งมาเอาดอก
จะไปแล้วแม่
บอกยาย แม่เจ้าคือผู้ให้ค่ะ
ไม่ได้ผู้ให้ว่าไปดอก
ว่าพวกแกเป็นกึ่งเวือกกากากอยู่พวกแกเป็นหยาชุดแดงๆเนี้ย อุ้ยมาคือสาวเสียเบียร์แท้อาบุญหนึ่งรอบสิคะอ้าวโอ้โห ปัดโท
ป้าเจ้าหมูนั่นกินคือหวยมันไม่
อันนี้กับผู้ให้ อันนั้นกับผู้ให้
อ้าว
นี่นั่นกับผู้ให้ ว้าวว้าวว้าวโอ้ย
ไปไป
อันนี้เดี๋ยว
ท่วงกันดี
อันนี้ไม่อยาก
เจ้าเป็นเก๋บ่ยาย
คอยกับเป็นเกย์นะเมื่อเกย์ธรรมดานี่
เก๋อย่างจังสิ
เกย์ประยุกต์
โอ้
เกย์ปรุงแต่ง